สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามือนี้นะอิสระฟาร์มเขามีง่วงงามๆมือนี้คัดพิเศษเลย
แม่นครับ
มีทั้งลูกผสมและเลือดร้อย แล้วก็ไปส่งจดตีเบอร์ให้เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับมือนี้ว่าครับมือนี้
แม่นครับ
ราคาเท่ามือนี้
ราคาเรียบร้อยนี่ก็หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นเบาๆ
แม่นครับ
พี่น้องครับว่าไงบอพูนี่พี่น้องครับพันธุกรรมมือคือเป็นเลือดร้อยส่งจดเรียบร้อยแล้วมือนี้พี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวบามันแดงพร้อมเนาะ
ครับ
มือนี้มีราคาแม่ลูกหลักหมื่นต้นๆพี่น้องครับแล้วก็งัวแม่ม่านราคาถือพี่น้องครับนั่นนะครับวันนี้
แม่นครับ
ไปไปเบิ่งตัวแรกครับพี่น้องครับ
อ่ะเบอร์แรกเลยครับนี่แม่ดำเลยครับใหญ่
เอาพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งงัวตัวแรกครับตัวนี้เป็นงัวอ่าแม่พร้อมกินน่องตัวนี้ว่าครับตัวนี้
ๆแม่นครับทองเก้าสิบเก้าเดือนแล้วครับ
พี่น้องครับมันว่าท้องเก้าเดือนแล้วความสูงแพงว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบแปดอยู่ครับ
ตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนาะตัวนี้เป็นงัวบาเป็นงัวดำพี่น้องครับตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเป็นงัวโค้งสางไงพี่น้องครับผสมตัวอะไรครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ผสมตัวบามันแดงครับ
ผสมตัวบามันแดงพี่น้องครับเป็นงัวโค้งสางไงครับอ่ะมือนี้นะครับผมบอกว่าตัวนี้คือราคาเบาๆนะครับตัวนี้
แม่นครับ
ก็คือเอาไปรุ่นกินน่องเนาะ
ครับ
มันในลูกหลายตัวตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ้าวพี่น้องครับวันนี้เขาเอาให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาคือได้ลูกมากคุ้มแล้วราคาครับวันนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับตัวบอกง่ายหนึ่งใส่ไม่ได้กี่ซื้อมาตั้งก็สามหมื่นเนาะมันบอกหน้าตรงสิ
แม่นครับ
พี่น้องครับนี่พนักงวทองความกินน้องสี่ตรงเกือบสามหมื่นแต่มือนี้เหลี่ยมแค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับ
ราคาห้องก็ซื้อ
ครับ
ราคาซื้อขายราคาหนึ่ง
อ่ะ ตัวที่สองนี่ครับ
พี่ พี่น้องครับตัวนี้รุ่นกินน้องมืออื่นมือฮื้อคือมันมือนี่สบู่ผมว่า
แม่นครับ
ผู้ใดที่อยากจะเอาไปรุ่นพี่น้องครับอันนี้คือเป็นงัวหูแม่ลูกที่สองครับตัวนี้
แม่นครับ ลูกแรกเลยครับ
อ่ะพี่น้อง
สาวทองแรกครับ
ลูก สาวทองแรกพี่น้องครับตัวนี้อ่างัวตัวนี้ความสูงเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้ครับ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าอยู่ครับ
พี่น้องครับงัวตัวนี้มันว่าสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าพี่น้องครับผสมกับตัวไหนครับงัวตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผสมจริงบามันแดงครับ
พี่น้องครับมันว่าผสมจริงมามันแดงเป็นงัวโค้งสางไงคือพี่น้องหูว่าหันหาเป็นงัวหูแล้วมันจะได้เรื่องโค้งสางนะครับวันนี้เขาผสมบามันมันจะดึงลงคอยว่าลูกกระทบไปที่นี่มันจะได้เรื่องโค้งสางแล้วก็เนื้อหนังพี่น้องไปที่นี่นะครับกับอ่ามันจะได้เป็นงัวลูกกระทบก็คือดึงเป็นเนื้อเพิ่มพี่น้องครับเอาเมื่อนี้แม่สาวทองแรกเนาะ
ครับ
ส่วนผู้ใดต่อไปถือว่ามันคอแล้วอยากใส่งัวหูก็ใส่ได้ใส่ประมาณก็ใส่ได้เนาะเอาราคาครับมื่อนี้
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะอันนี้คือได้เรื่องความสาวความสดนะครับเนาะแล้วก็ความกินน้องพี่น้องครับแล้วก็หลังคอแล้วอยากใส่งัวหูก็ใส่ได้พี่น้องครับไปที่นี่เอาพี่น้องครับมาเบิ่งโตต่อไปพี่น้องนะครับไปที่นี่เป็นงัวใส่ราคามินิสำหรับเอาใจคนงบหน่อยเนาะไปที่นี่พี่น้องผู้ใดทุนหน่อยอยากได้งัวแม่ลูกลูกตัวแม่อ่างัวแบบนี้เลี้ยงบ่มีคำว่าขาดทุนเพราะอย่างเพราะว่ามันกินบ่เลือกครับพี่น้องครับแล้วก็ถ้าไปพอหญ้าพอเฟี้ยงก็ดีมันก็อ้วนข้าวเดียวพอเป็นงัวไทยเฮาเนาะครับเนาะไทยกลางเฮาอย่างพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่ะลูกมันจะเดือนครับงัวตัวนี้
ลูกประมาณสี่เดือนครับ
ประมาณสี่เดือนเนาะพี่น้องนะครับตัวนี้แม่ผสมไปให้ลูกไปแม่ทองว่าง
อ่า อันนี้บ่แน่ใจเด้อครับ มัน อ่ามีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ครับ เอาไปรุ่นได้ครับ
บ่แน่ใจเพราะว่ามีความคุ้มฝูงเนาะ
ครับ
ความสูงเขาประมาณแสดงว่าตัวนี้ครับ
อ่าร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ราคาครับมือนี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทหารสองถึงตัวละเจ็ดพันเนาะ
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับนี่เบื้องตัวต่อไปอีกนะครับพี่น้องต่อไปเป็นแม่ลูก
ครับ
ลูกตัวเมียให้กัน
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นต้องหาลูกตัวผู้นี่ลูกตัวเมีย อ่าแม่นี่ก็เป็นงัวไทยไทยกลางเขาเนาะมันบ่ตัวนี้นะครับลูกเขาสีแดงพี่น้องครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆนะครับ
แม่นครับ
อ่าน่าจะลูกตัวแรกป่ะนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
พี่น้องครับลูกตัวแรกเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงคือพี่น้องครับพวกนี้มันหนาแรงนะครับมันก็เลยเห็นมันจอยมันพอลูกดูดนมเนาะราคาครับมือนี่
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทพี่น้องครับเป็นได้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องปะ
ครับ อ่ะตัวต่อไปก็เป็น
ตัวต่อไปพี่น้องครับ
ราคามินิคือกันนะครับแม่ลูกคือกันครับ
คือเขาเอามาไว้จังสี่มันจังสี่หัวราคาถือแยกเป็นราคาถือราคางามเนาะเอาพี่น้องครับตัวต่อไปก็เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ให้กันพี่น้องครับตัวนี้แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้ลูกเขาสมบูรณ์ดีพี่น้องครับก็คือเอ่อถือว่าไข่เขามูนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าอ่าแม่จอยอยู่แต่ว่าลูกหังสมบูรณ์ดีบ่ถือว่าจอยพี่น้องครับ เอาแม่ทองบ้างนะครับเป็นบ่คมนี่
แม่นครับ
เอาคมนี่ราคาได้ครับมูนี่ไอ้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นเจ็ดมาที่นี่นะครับอันนี้คือราคาหลักหมื่นทหารสองถึงตัวละหกอ่าเจ็ดพันนะครับแปดพันพี่น้องครับประมาณนี้นะครับเอามานี่ไปเบิ้งเขาสู่งัวงัวงามหน่อยนี่เนาะ
ครับ อันนี้ก็มินิแม่ให้กันเด้อครับนี่
เอา
เป็นแม่ลูกคือกันครับ
อ๋อนี่คือมันเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ลูกตัวแรก อันนี้แม่มันอ่าอ่าเป็นสัตว์แล้วเด้อครับ ขึ้นเมื่อวานเมื่อก่อนแห่งบ่ได้ผสมเอาไปเรียกผสมได้เลยครับ
อ๋อนี่ว่าห้อยเปื้อนอยู่นี่บ่
แม่นครับ
พี่น้องครับเพิ่นว่าเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแล้วก็เป็นลูกตัวแรกตัวสองครับนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
เป็นลูกตัวแรกนะครับเนาะแต่ว่าลูกเขาก็ถือว่าเนื้อหนังดีอยู่นะครับบ่
แม่นครับลูก
ส่งให้ลูกตัวใหญ่ก็แม่หลายเนาะมันบ่
<laughs> ครับ
พี่น้องนะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกตัวแรกความพี่น้องครับเพิ่นว่านะครับ เอาหาหน้าตรงสี่ราคาในครับมื้อนี้
สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นสองพันบาทนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือราคาของซื้อพี่น้องครับราคาซื้อขายราคาหนึ่งครับพี่น้องปะที่นี่พี่น้องเข้าไปเข้าสู่กระบวนการ
อ่ะ เออ
เป็นงัวบามันแดงหัวโล้นพี่น้องครับบัดนี้จะเริ่มเข้าสู่งัวเลี้ยงงัวงามพี่น้องครับบัดนี้ครับหันเป็นงัวราคาถูกบัดนี้เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องครับบัดนี้นะครับอันนี้จะเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับตัวนี้
อันนี้ครับ แม่นครับ ลูกตัวผู้หัวโล้นธรรมชาติคือกันครับเนี่ย
พี่น้องครับผมว่าเป็นแม่ลูกตัวผู้หัวโล้นธรรมชาติครับแม่เขาเป็นงัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับตัวนี้
อันนี้มันเป็นลูกผสมอยู่ด้วยครับ
ลูกผสมอยู่เนาะ
ครับ
ถ้าบ่มีใบอย่างนะครับเป็นบ่
ครับแม่นครับ
เอาแสดงว่างัวตัวไหนมันเป็นขายแล้วบ่ที่ว่าเป็นลูก เอฟ สอง กันนะตัวยาวๆสิ
ตัวนั้นขายแล้วครับ
เอาตัวไหน เอฟ สอง ขายไปแล้วพี่น้องครับแต่ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เป็นงัวแม่ทรงลูกครับตัวนี้หล่นธรรมชาติมาตัวนี้เห็นป่ะครับ
แม่นครับโล้นธรรมชาติครับ
เอา มื้อนี้แม่ท้องว่างหรือผสมแล้วครับ
แม่เป็นสัตว์แล้วเพื่อนครับเพราะท่านได้ผสมครับ
แม่เป็นสัตว์ได้ผสมเนาะ
ครับ
เบิ้งการส่งหลุมของพี่น้องครับราคาครับมื้อนี้
สองหมื่นสามพันบาทครับ
ฮะสองหมื่นสามพันบาทพี่น้องครับมาเบิ้งเด้อราคาคืองัวตัวนี้ให้ลูกเก่งครับพี่น้องครับเบิ้งแม่ซื้องัวต้องซื้อแม่ส่งลูกครับ ปะ
อ่ะต่อไปก็เป็นแม่นี่เลยครับแม่ลูกคือกันครับนี่
อันนี้ลูกเขาไหมครับนี่
แม่นครับแม่ตัวนั้นแหละ
ป้าดพี่น้องครับเบิ้งแต่ไม่ได้กี่งัวตัวนี้มีเกือบแปดหมื่นขวบพี่น้องเพราะว่ายังเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ให้มันสมัยเรียนงัวเรียนนี่แม่ลูกคู่นี้ก็แสนอัพพุ่นละพี่น้องนะครับตะกี้
บ่จูงก็ได้ดอกมันจูงบ่ให้เจ็บ
แต่ว่ามื้อนี้นะครับก็ถือว่า เอางัวโค้งสั่งง่ายๆมาพี่น้องครับตัวนี้คือ สูงร้อยห้าสิบครับงัวตัวนี้ครับ
แม่นครับร้อยห้าสิบอยู่ครับ
นะครับพี่น้องตัวนี้งัวสูงร้อยห้าสิบจุดเด่นคือเรื่องโค้งสร้างครับพี่น้องครับความสูงลำตัวยาวพี่น้องครับตัวนี้ลำตัวยาวนะครับแล้วก็แข้งขาดีแล้วพี่นี่ตัวนี้ให้ลูกก็ให้ลูกเก่งนะครับบางลูกเขากับลำตัวยาวพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ที่ส่งลูกนะครับขาดแค่นั้นเองคือครับตัวนี้ อ่าลูกเขาตัวไหนหูปะครับตัวนี้
อันนี้ลูกบ่แน่ใจได้ครับนี่
บ่แน่ใจนะครับเนาะ
ครับ
เอาสิครับแม่ลูกคุณหญิงราคาได้ครับมือนี้
สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทเนาะสมัยตะกี้เห็นมีของเขาเหลือสี่ราคาไม่ต้องกว่าหกเจ็ดหมื่น
ครับ
ทุกมือนี้ราคาใกล้ๆราคาอิงเนื้อพี่น้องครับใกล้ๆกันนะครับเลี่ยงงานจังหน่อยหนึ่งนะครับมือนี้ มือนี้เป็นตัวไดต้อนนะครับ
อ่าเป็นตัวแม่ท้องนี่ครับราคาเบาๆกันครับนี่มินิก่อน
อ้าวพี่น้องครับ
สาวทองแรก
พี่น้องวันนี้เบิ่งตัวต่อไปเป็นงัวแม่สาวทองแรกครับพี่น้องครับบัดนี้ตัวนี้งามครับพี่น้องตัวจริงแต่ว่าในกล่องมันอาจจะว่างามมันอาจจะนั่นแต่ว่าตัวจริงอ่ะขนเหลี่ยมดีนะกะสีดีแล้วก็เป็นแม่สาวทองแรกความพี่น้องว่าตัวนี้นะครับเอา ว่าหันอาจจะคนบ่ค่อยเบิ่งคนเบิ่งได้เพียงดินไหวบัดนี้เขาเจ้าขึ้นสิบ่เบิ่งเขาหรอกเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เอามาที่นี่นะเป็นแม่สาวทองแรกความสูงแทงว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เก็บร้อยสี่สิบอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะพี่น้องครับเพิ่นว่าร้อยสี่สิบบวกผสมตัวไหนไปเนาะครับว่าตัวนี้
ครับ ตัวนี้ผสมตัวบามันแดงขึ้นกันครับ
ผสมตัวบามันแดงครับตัวนี้คือคือเป็นแม่สาวทองแรกครับ
ครับทองหาเดือนหกเดือนแล้วครับ
ท้อง ทองหกเดือนเนาะพี่น้องครับตัวนี้ครับก็ถือว่าได้ความสาวความสดพี่น้องครับมื้อนี้ก็เอาราคาครับมื้อนี้ไอ้
ครับ สองหมื่นสามพันบาทครับ
สองหมื่นสามพันบาทพี่น้องครับสมัยตะกี้เห็นเป็นง้อสาวนี่ราคาแพงกว่านี้เด้ตะกี้สองหมื่นสามนี่คือง้อหน่อยเด้พี่น้องอันนี้คือได้แม่ทองพร้อมกินน้องพร้อมพี่น้องถือว่าราคาพอฟังคักมาที่นี่นะครับ
อ่ะตัวนี้ก็ได้ครับ
ป้าดพี่น้องวันนี้มีง้องามพร้อมพี่น้องครับเบื้องท้ายคลิปนะครับผู้ใดเบื้องแล้วพี่น้องครับฝากรายงานตัวแน่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเพิ่มค่ากำลังเห็นหมูหันแน่พี่น้องบ่ซื้อว่าเป็นหยังขอแก่พี่น้องคอยคอมเมนต์
ครับ บ่ต้องจูงก็ได้หรอกผม
อ่ะนะครับอ่ะ
อันนี้ก็เป็นแม่สาวทองแรกคือกันครับ
เป็นแม่สาวทองแหลกกันนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอ่อความสูงครับว่าตัวนี้
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบคือกันครับร้อยสี่
ความสูงร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับ
ตัวนี้ผสมตัวบามันแดงคือกันครับ
ผสมตัวบามันแดงเนาะประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
จะเดินครับผสมไว้นี่
ตัวนี้สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าพี่นะครับตัวนี้ครับความสูงร้อยสี่สิบอยู่เนาะ
ครับ
เอาพี่นะครับเพิ่นว่าสูงร้อยสี่สิบบวกอยู่จุดเด่นเนี่ยคือในเรื่องความสดพี่นะครับความสาวความสดครับเอาราคาครับวันนี้ไอ้
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับ
พี่น้องราคาพอฟังครับพี่น้องนะครับปะวันนี้
อ่ะวันนี้เขาเลือดลอยเลยนะครับ
พี่น้องวันนี้เลือดลอยเราส่งจดไปแล้ววันนี้นะครับมัน
ลูกสาวทรงจดไปแล้วนะครับนี่ลูกสาวมัน
ครับ
เป็นชุดสามแม่ลูกเลยนะครับ นี่ก็เป็นลูกสาวกกคือกันครับ
อันนั้นก็เรียบร้อยกัน
แม่นครับมีใบคือกันครับ อันนี้ได้ใบมาแล้ว แต่ว่าตัวนี้เพิ่งส่งจดครับอ่ะเดี๋ยวผมจูงครับ
ครับ มันนี่แม่นี่ก็ท้องแล้ว
แม่นครับแม่ท้องแปดเดือนแล้วครับ
พี่น้องครับว่าไงว่าทุมกันนี่เนาะ
แยกก็ได้ครับ
คือตัวเนี้ยว่าไงว่าสมัยเพิ่นซื้อมากี่สองแสนกว่าผลเนาะมันบ่
แม่นครับ
สองแสนหาแต่สมัยมันเป็นสาวผลพี่น้องบัดนี้เขาเอาไปรอบนี้คือได้เป็นครัวเลยพี่น้องครับก็คือได้แม่นะครับประกันทองแปดเดือนพร้อมแล้วก็อันนี้คือลูกสาวที่ติดครับตอนนี้แล้วก็อันนั้นคือพี่สาวเขา คือจุดเด่นเนี่ยคืองัวตัวนี้คือใบเพชรดีหน่อยเนาะมันบ่
แม่นครับ
เอ่อเป็นลูกตัวใดผมจำไม่ได้หรอกพี่น้องครับแต่ว่า
ลูก <laughs>
อ่าไม่เป็นลูกพ่อนอกพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงัวที่อ่า เบิ้งเป็นแม่ทรงลูกข้างเนาะ
เป็นเหมาชุดได้ก็ได้นะครับสามแม่ลูก
เอาไอ้ตัวนี้ก็เลยลอยมานี่
แม่นครับลูก
มีใบป่ะตัวนี้
มีครับ
ปัจจุบันนี่
ปัจจุบันมีใบครับนี่ลูกสาวมัน
ใส่ขอเบิ้งนะครับ
<laughs> ลูกของตัวนี้แหละครับแม่มันก็สิ
ลูกของตัวนี้ แต่ว่าถือว่าให้ลูกเกินโตเนาะ ไทยบาร์มันบีดเดอร์พ่อของเขาคือ เอ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง แม่ของเขาก็คือมิด อาร์ เอ็น สี่เก้าพี่น้องครับตัวนี้คือพอ เค สามหนึ่งครับพี่น้องเอาให้เบิ้งแล้วพี่น้องครับถือว่าเป็นงัวบามันเลือดลอยครับเกิดจากแม่ของเขาแม่เขานี่คือพันธุกรรมเป็นเป็นเลือดนอกบันนี้ลูกของเขานี่คือพอเป็นเคสามหนึ่งพี่น้องครับบันนี้พร้อมผสมแล้วพี่น้องครับ
แม่นครับใกล้สิเป็นสัตว์ใกล้สิได้ผสมเลยล่ะครับ
จุดเด่นนี่คือเรื่องโค้งสร้างเนาะ
อ่ะ ครับ
โค้งสร้างพี่น้องครับลำตัวยาว
แยกก็ได้เลยครับ บอกเป็นราคาแยกตัวเลยก็ได้ครับมันต้องก็สีง่ายครับ
เอาสิเอา สวัสดีตัวนี้
ตัวนั้นสามหมื่นหกพันบาทครับ
สามหมื่นหกพันบาทบามันเลือดลอยเลย
ครับ ครับพร้อมใบเพชรครับ
พร้อมใบเพชรเอานี่โคมนี่เด้อแม่
ผมนี่แม่
แม่ท้องตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้แม่มันเอ่อทองอย่าง ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
ซีไว้หนึ่งสามของกำปูฟาร์ม
ครับ
กับลูกของเขานี่เขาทรงสดอยู่เนาะ
ครับ
เอาแม่ลูกคุณหญิงนะครับได้ไอ้บุนี่
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
เอาแต่แยกเลยครับ
แยกอ่าโทรมาคุยได้เลยครับ
โทรมาคุยในห้องเตรียมเพราะว่าผมถามเพื่อก็คือโคมนี่คือห้องไว้หกหมื่นห้าพันบาท
แม่นครับ ครับ
ซื้อสองได้สามพี่น้องครับ
ครับ
ก็ว่าไงว่าเอาซื้อไปเอาลูกออกมาอาจจะเป็นตัวแม่พี่น้องครับ
ครับแต่ว่าแม่ลูกตัวลูกตัวลูกสาวน้อยนั่นอ่าส่งจดไปแล้วนะครับปีตาส่งจดไปแล้วครับ
โอ้ ส่งจดไปแล้วพี่น้องครับแสดงว่าตัวนี้คือเป็นบามันเลือดร้อยหาหน้ายกโค้มสามตัวได้
ครับ อ่าก็โทรมาคุยได้เลยครับ
โทรมาคุยเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่ามือนี้ผมว่าตัวนี้สิได้ขายก้อนมูได้เลือดร้อยตัวนี้ราคาพอฟังเนาะสามหมื่นกว่าบาทนึง
ครับ
สามหมื่นถึงหกพันบาทนั่นวะ
สามหมื่นหกพันบาทครับ ตัวพี่สาว
ป๊าดพี่น้องนะครับมือนี้นะครับ เลือดร้อยราคาสามหมื่นหกพันบาทครับปะ
ครับอ่ะ
มานี่ไปเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง
ตัวต่อไป จะเป็นสาวนะครับ นี่เป็นสาว
หันแมนสมัยได้กี่เห็นผมมันผู้เฒ่าบ่ได้เลี้ยงหลานเนาะผมซื้อแท้ๆตัวมือนี้อันเทิงอันลูกของน้องสาวทั้งลูกของเจ้าของตายเอาซื้อไปแม่เฒ่าพ่อเฒ่าจมแม่กับจมพ่อกับจมมาทีนี้เอ้าวันนี้เบิ่งตัวต่อไปครับวันนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะ
ครับ ครับ
ผสมแพงว่าตัวนี้ครับ
ยังครับ
พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องกระดูกโครงสร้างเนาะตัวนี้เม็ดสีดีพี่น้องครับตัวนี้เม็ดสีดีนะครับกระดูกโครงสร้างดีเป็นลูกกระทบระเบื้องหลังพอหูบ่เกินปากแต่ว่าคลิปหูดำเครื่องเพศดำพี่น้องครับแล้วก็แข้งขากระดำโครงสร้างง่ายพี่น้องครับตัวนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้ครับ
ครับ ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ
อนาคตร้อยห้าสิบบวกอยู่เนาะตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสาวหน่อยอยู่พี่น้องครับตัวนี้เอาไอ้ตรงสี่ราคาได้ครับมือนี้
ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
ฮะตัวบักง่ายนะครับ
ครับ
ตัวบักง่ายงามพร้อมสีแดงพร้อมเห็นบ่
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ห้องผิดป่ะนี่
<laughs> บ่ผิดหรอกครับ
บ่ผิดตรงเนาะ
ลดราคาพิเศษครับแม่สาวไก่ผสมเพื่อกันตัวนี้
เอา พี่น้องครับอันนี้ผมบอกไงว่าไอ้แล้วบอกไงเนาะราคากับพอฟังพอต่อพี่น้องตอนนี้นะผู้ใดที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงผมว่ายุคอกนี่พี่น้องเอาไปกับบ่ขาดทุนดอกนะเอาไปเลี้ยงต่อเพราะว่ายังตีฝากเงินธนาคารมันก็ยังมีกำไรหน่อยเนาะแต่ว่าเลี้ยงงัวไปกับบังคับฝากไปเรื่อยๆพี่น้องครับถึงแม้มันเสียราคาถูกแต่เขาซื้อตอนที่มันราคาถูกเขาไปซื้อตอนที่ราคาแพงจังได้งอกลูกเขากับพี่น้องปีละตัวไปเที่ยวสามปีผสมมีหีสามบอคนมาสมัยตะกี้นะครับทุกวันนี้ก็อดเอาไม่ได้หน่อยก็ตามพ่อเสียคิดพี่น้องอ้าวมาเบิ่งโตต่อไปพี่น้องครับมาที่นี่เป็นงัวบามันแดงหัวโลนเนาะ
ครับ อันนี้แม่ท้องครับ ครับ
ผสมตัวอะไรครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตครับ
พร้อมกินน่อง
พร้อมกินน่องครับกำหนดคลอดวันที่ยี่สิบเมษายนนี่ครับ
โอ้พี่น้องครับเอาไปนี่พร้อมกินน่องเลยนะครับก็ถือว่าอ้วนดีเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าเนื้อหนังดีพี่น้องครับต้นโตดีครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นบามันหัวโลนพร้อมนะครับตัวนี้พร้อมกินน่องเมษานี่เนาะ
ครับ
ราคาครับมื้อนี้
ราคาสองหมื่นห้าพันบาทครับ
ฮ่าพี่น้องงัวบานหัวโลนท้องพร้อมพร้อมกินน่องสองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ไอ้ผมฟังผิดวะนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเช็คก่อนไม่ได้ลูกตัวครับว่าตัวนี้
อ่าได้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับ ตัวที่สองในท้องครับ
ลูก ตัวหนึ่งท้องแล้วพร้อมกินน่องวันที่ยี่สิบนี่อีกสิบก็มือนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ หลังสงกรานต์นี่แหละครับ
สองมือเลยครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
ตาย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 ผมมารีบตนคนเลี้ยงงัวแถวที่นี่เอ้า
ตัวนี้จูงได้ ตัวนี้มันบ่เป็นเสียกมาได้คือกัน แต่กระจูงได้อยู่
ไป พี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไป
อ่ะตัวนี้นะครับ
คือว่าไงเขาซื้องัวหลายเทื่อละสามสิบสี่สิบตัวเอามาร่วมกันแต่ละเทื่อแต่ว่าเขากับเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าบางทีมันก็สิมีตัวที่มันก็ถือให้คุณเขาเนาะเขามันจะพี่น้องครับวันนี้เขาเบิ่งงัวใส่ยักษ์ครับพี่น้องครับเป็นงัวบามันแดงหัวโล้นใส่ยักษ์ว่าได้บ้าจังซี่
ครับ ครับ
เพราะว่าหาหน้าเป็นงัวบามันฮะโค้งสั่งขนาดนี้แง่ขนาดนี้ก็คือว่าไงเป็นงัวใส่ยักษ์พี่น้องครับมาที่นี่นะครับเอามาที่นี่ตัวนี้นะครับความสูงของงัวตัวนี้ครับ
ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับ
ตัวนี้สูงกว่าสิบบวกพี่น้องตัวนี้จุดเด่นครับไอ้งัวตัวนี้จุดเด่นของเขา
ก็คือโครงสร้างใหญ่ครับ แล้วก็อ่าอ่าสีดีครับ
คือโครงสร้างไงเนาะมีความเชื่อมครับนี่เม็ดสี
ครับเที่ยงครับ
คลิปหูดำแข้งขาดำพี่น้องครับแล้วก็เครื่องเพจดำออกโบดเป็นงัวใส่ยักษ์โครงสร้างพี่น้องครับงัวสี่คือหันเอาไปเลี้ยงเอาไปเกี่ยวหญ้าบ่มีคำว่าเมื่อยเพราะอย่างที่มันโครงสร้างดีครับพี่น้องครับแล้วก็ได้เรื่องความงามหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เมื่อนี้ผสมแมงว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนครับ
ทองหกเดือน
ครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับ
ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตคือกันครับ
ผสมช็อกโกแลตเป็นหกเดือนเนาะ
ครับ
เอาไอ้มือนี้ตัวงามสี่ใส่ยังสี่ราคาครับมือนี้
สามหมื่นแปดพันบาทครับ
สามหมื่นแปดพันบาทเนาะ
ครับ
อันนี้คือเขาขายใส่ยักษ์เนาะพี่น้องครับชื่อกระชับดีพี่นะครับน้ำไตดี
แม่นครับ
โค้งสร้างดีพี่นะครับแล้วก็ได้เรื่องโค้งสร้างในเรื่องหนังเมสซีพี่น้องครับถือว่าบ่อยาอายเอาไปเลี้ยงกับพี่น้องนะครับ สีดี ราคาพอฟังพอห้องพอต่อหน่อยเนาะ
ครับ
เอามานี่มาเบิ่งโตต่อไปเราเป็นแม่ลูกลูกโตแม่เป็นงัวที่ให้ลูกงามที่สุดพี่น้องครับบอกเลยว่าเป็นงัวที่ทรงลูกอาหารหาเขาสิซื้องัวไปเลี้ยงเขาต้องเบิ่งแม่กับลูกครับพี่น้องครับอันนี้เขาเห็นแล้วว่างัวตัวนี้ให้ลูกเก่งพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
สมัยได้กี่เฮ็ดเขาแล้วว้ายใส่หมอเข้าไปนี่ตัวนี้สามสี่หมื่นพี่น้อง
อันนี้แม่นก็เป็นสัตว์เมื่อวานนี่ด้วยครับ ผมยังไม่ได้ผสม
ครับตัวนี้ลูกตัวอะไรครับไอ้งัวตัวนี้
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับมีใบอยู่ครับ
ลูกช็อกโกแลตนะครับมีใบมีหลอดนะครับเนาะอายุประมาณ
ตัวนี้ อ่าหกเดือนนี่แหละครับ
ห้าหกเดือนนี่เนาะแต่ว่าลูกสีซ้ำแมวเนาะนะครับตัวนี้ให้ลูกเก่งครับว่าตัวนี้ครับสีดีพี่น้องครับหนังหนาดีพี่น้องครับคลิปหูดำพี่น้องครับเครื่องเพศดำพี่น้องครับออกโบสตัวนี้ให้ลูกเก่งครับพี่น้องครับให้ลูกเกินโตเลยล่ะนะครับ พี่น้อง แม่นี่ขึ้นเลี้ยวนะครับ พี่น้อง
เนี่ยครับเป็นเมื่อวานนี่ครับ
เอาแม่ลูกแม่นี่สูงเลยสี่สิบห้าครับบางคนสี่สิบบวก
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
ราคาครับวันนี้
สี่หมื่นสองพันบาทครับ
สี่หมื่นสองพันบาทพี่น้องครับ อันนี้คือได้เรื่องความงามพี่น้องครับก็คือให้ลูกเก่งให้ลูกเกินโตพี่น้องครับตัวนี้ถือว่า เอาหานาง่วงงามก็มีราคาอยู่พี่น้องครับ มาเบิกมาชมเอาพี่น้องนะครับ เอาวันนี้ไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับ พี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นงัว อันนี้แม่สาวครับตัวนี้เฮียงไดครับ
อ่าเป็นสาวทองแรกครับ
สาวทองแรกความพี่น้องครับที่นี่นะครับ เป็นงัวสาวทองแรกบามันเฮ็ดเขาแล้วพี่ครับตัวนี้บอกง่ายๆว่าทุกมื้อนี้เขาสามารถเลือกตัวงัวงามเข้ามาขายเลยเนาะทุกมื้อนี้พี่น้องนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าทุกมื้อนี้ครับอ่า งัวมันราคาบ่แพงปานใดพี่น้องครับแล้วก็เขาสามารถคัดเข้ามาตัวเนี้ยถ้าผู้ใดมีงัวอยู่นะพี่น้องเขาสามารถเอางัวที่บ่งามพันธุกรรมบ่ดีออกนะเพราะเอางัวตัวงามเข้าไปเลี้ยงได้พี่น้องครับเพราะว่าหันหาเขาเลี้ยงตัวงามยังไงหันหามันลูกงามเขาก็ได้ขายราคาดีพี่น้องนะครับ เอา ตัวนี้นะครับ ความสูงของว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่ห้าบวกหันหามันใส่เมาเป็นเสียเนาะ
อ่ามันประทับได้ถึงอย่างไรครับเชือกครับ
ร้อย ครับตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะเป็นงัวโค้งสางไงครับตัวนี้ผสมตัวไหนครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตให้กันครับ
จักเดือนครับผสมไว้นี่
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนเนาะงัวตัวนี้คือตัวนี้คือลำตัวยาวนะครับแล้วคลิปหูดำแข้งขาดำเครื่องเพชรดำครับราคาครับมันนี่
ราคาสามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทพี่น้องครับเป็นแม่สาวทองแรกครับเป็นงัวโค้งสางไงปล่อยไปเลยครับที่นี่นะครับเขาบ่อยากให้เขาบังคับหรอกยังกระด้างพี่น้องธรรมดาแหละครับมันนี่ อันนี้
เอาตัวนี้ก่อนก็เลยครับ
เอาตัวแม่สาวอยู่เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องครับนี่เบื้องตัวต่อไปเป็นแม่สาวน้อยเนาะ
อันนี้ครับ
ผสมไหมว่าตัวนี้ครับ
สาวไก่ผสมตัวนี้ไก่สีพร้อมผสมแล้วครับ
ความผสมเนาะเป็นงัวโหล่นธรรมชาติเนาะเป็นแบบเขาบูบี้อะไรอย่างนี้นะครับเป็นว่า
ครับ ครับ
ความสูงอะไรของตัวนี้ครับ
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวก
ประมาณครับ
ท้องว่าง
งานครับ
เป็นแม่สาวทองว่างพี่น้องตัวนี้นะครับก็ได้เรื่องโค้งสร้างอยู่เนาะ
ครับ
โค้งสร้างพี่น้องครับ แล้วก็เม็ดสีนะครับ แล้วก็อ่าได้พันธุกรรมก็คือหล่นธรรมชาติ
ครับ
เอาราคาครับมื้อนี้
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับอันนี้คือราคาของซื้อ
ครับ
ปะตัวต่อไป
ตัวนี้ก้อนเล็กก็ได้ครับ
เอาพี่น้องครับไปเบิ่งตัวต่อไป
เป็นสาวน้อยด้วยกัน
เป็นแม่สาวน้อยให้กันพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
อายุครับประมาณ
ตัวนี้ก็ประมาณสิบสามสิบสี่เดือนครับ
สิบสามสิบสี่เดือนเนาะตัวนี้นะครับ
ครับ
จุดเด่นก็คือเรื่องความสาวความสดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้นะครับ เป็นแม่สาวหน่อยอยู่นะครับ เอาราคาครับมือนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับอันนี้คือราคาถือครับพี่น้องนะครับบอกง่ายๆว่าราคาถือคักนะครับ ปะมาที่นี่
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้อง
เป็นแม่ท้อง
คือกันครับ เป็นสาวท้องแรกคือกันนะครับ
สาวท้องแรกว่าตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ใช่มาเขาไม่ได้มีบักเนาะแต่ว่าเป็นสาวแก่ท้องแรก
ครับ ครับ
ตัวนี้ความสูงของอะไรครับว่าตัวนี้
อ่าตัวนี้ความสูงกับสี่ร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ ความสูงร้อยสิบห้าผสมตัวอะไรครับตัวนี้
ตัวเด็ก
เอส จี หนึ่งหนึ่งหกพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
กำหนดคลอดกับเมษานี่แหละครับสิบเก้าเมษา
กำหนดคลอดสิบเก้าเมษายนนี่
ครับเอาไป
นี่ความกินน่องตัวนี้นะครับ
ครับ
เอาเมื่อนี้ครับพี่น้องครับ แม่สาวทองแรกเขาดอยเนาะครับเนาะ
ครับ
ราคาครับเมื่อนี้
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับตัวนี้ถือว่างัวโค้งสางง่ายกันแล้วกันพี่น้องครับเรากับความกินน่องแล้วนะครับ เอามาที่เบื้องโตต่อไป
นี่เป็นแม่ลูกนะครับหนู
เป็นแม่ลูกเนาะตัวนี้ลูกผสมเลือดร้อยครับนี่
อันนี้จะสิบ
เอฟ สอง บ่ลูกตัวไหนนี่เลือดร้อย
เรียบร้อยผู้ค้าฝั่งบ่มีใบครับตัวนี้
เอาเอาจังสี่เลือดร้อยมีใบเข้าตีเป็นงัวธรรมดาเขาอยู่เนาะ
ครับ แม่นครับ
อ้าวเพิ่นยังว่าได้ไปน้ำหามีดราม่ากันว่าเอางัวมานั่นนะครับตัวนี้พี่น้องครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่ นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าแม่เขาอาจจะมีอายุหน่อยนึงเนาะ
ครับ
โอ้ยบอกตรงไปบอกว่าเดี๋ยวมาย่องขายของบอกมาตีให้พี่น้องเกษตรกรฟัง
มีอายุแน่ครับ
เอาแต่ว่าถือว่าให้ลูกเก่งเนาะมันบ่พี่น้องครับให้ลูกเก่งน้ำนมแม่เขาก็ดีอยู่เพราะว่าปกติแล้วหันหน้าแม่สู้ขนาดนี้ลูกว่าน่าจะน้ำนมลูกว่าน่าจะจ้อยก็นี่แต่ว่าถือว่าน้ำนมแม่เขาดีคักราคาไอ้มูนี่
ครับ ราคาสองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ราคาตามเนื้อผ้าเนาะ
ครับ
ได้ลูกไปเลี้ยงกับคุ้มแล้วพี่น้องเพราะว่ายังเพราะว่าน้ำนมแม่เขาดีอยู่นะครับ เอา ตัวต่อไปตัวนี้มาครับไอ้
ตัวแม่นครับเป็นสาวครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวพี่นะครับท้องว่างหรือผสมแล้วครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ท้องว่างอยู่ครับ
แม่สาวท้องว่าง
อันนี้เป็น เอฟ ซี นะครับมีใบครับ
เป็น เอฟ ซี
ครับ
มีใบให้พร้อมเสียงหัวเบิ้งเนี่ย อ่า เอฟ ซี นี่คือว่าหน้าลูกตัวต่อไปเป็นตัวแม่คือเป็นเลือดร้อยเห็นปะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับเพิ่นว่างัวตัวนี้เป็น เอฟ ซี นี่ เอฟ โฟร์ เอฟ ซี นะครับแสดงว่าโอ้ลูกเคฟสามหนึ่งตัวนี้พี่น้องครับคอเขาอ่าแม่เขาสายนี่พี่น้องครับเอานะครับวันนี้วันว่า เอฟ ซี เป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
หันห้าผสมแยกเพศไปลูกต่อไปคือเลือดร้อยพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องโค้งสร้างเนาะ
ครับ
โค้งสร้างนะครับตัวนี้สูงเลยครับความสูงเขา
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่ห้าบวกเนาะพี่น้องครับตัวนี้ มันยืนมันยืนเอ่อตั้มซื้อพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้งซื้อนี่เป็นงัว เอฟ สี่ ป้าพี่น้องครับพนักงาน เอฟ ซี มันธรรมดาเนี่ยใจรักคักนี่เนาะ เอาราคาครับไอ้มูนี่
สองหมื่นแปดพันบาทครับ
สองหมื่นแปดพันบาท อันนี้คือ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ลูกโตต่อไปลูกโตขึ้นเดือดลอยพี่น้องครับอันนี้ถ้าผู้ใด
รออยู่นี่ครับ
ที่ต้องการพัฒนานะพี่น้องครับเราสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้พี่น้องนะครับ ถือว่า โอ้พัฒนาคักพี่น้องนะครับ ที่นี่พี่น้องว่าเบิ่งเป็นสายหู
สายหูครับบัดนี้
มีคนมาเม่นตลอดว่าอยากได้งัวตัวผู้สายหูเราเม่นเมื่อสิละหาเม่นพุ่นนะแต่ผมไม่รู้ว่าเราถามซื้อเทียบว่าแต่ว่าเราถามดีครับพี่น้องนะครับ
นี่เป็นสาวน้อยด้วยครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้เป็นสาวน้อยสายหูครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณสิบสามสิบสี่เดือนครับ
สิบสามสิบสี่เดือนเนาะ
ครับ
บ่หูจักพอเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้เพิ่นกับว่าท้องแท้แหละครับ
ลูกท้องแท้เนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับเป็นลูกท้องแท้สิบสิบสี่เดือนเพิ่นว่านะประมาณเอาหัวหน้าแม่สาวน้อยสี่ราคาได้ไปมื้อนี้
ครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
ป้าดพี่น้องครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทอันนี้คือราคาทุนที่มีทุนหน่อยอยากไปเลี้ยงงัวหูเนาะเพิ่นว่า
ครับ
พัฒนาลูกเขาเอาไปไปโซบไปเซิร์งเอานะครับเนาะ
ครับราคา
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
เนี่ยครับ ราคาเครื่องเครื่องเหนือเลยครับ
เชียร์นะครับมาเบิ่งโตต่อไปพี่นะครับเป็น
ขวางพวกเรายืนขวางขวางใส่นั่นนี่นะสูงขวางขวางเออ
งัวแม่สาวน้อยครับอายุวันเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้ครับ
ให้มันขวางกับแดด ตัวนี้ก็ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนเทือนครับ
สิบสี่สิบห้าเดือนเนาะพี่น้องครับเพิ่นว่าเป็นสาวน้อยอายุประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนลูกตัวไหนครับงัวตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกท้องแท้กันครับ
ลูกท้องแท้เนาะแต่ว่าตัวนี้ถือว่าได้รับความสมบูรณ์นะครับเนาะ
ครับ ครับ
ความสมบูรณ์พี่น้องครับ
เออ
ใบหูดีนะครับแล้วก็สีแดงดีเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับสีแดงดีราคาครับวันนี้ตรงสี่ครับ
ตัวนี้สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นสองพันบาทพี่น้องอันนี้คือของซื้อได้พี่น้องครับราคาซื้อให้ราคาหนึ่งแต่ว่าจุดเด่นคือสมบูรณ์บ่จอยนะครับแล้วก็สีดีนะพี่น้องครับไปไปเบิ้งตัวต่อไปพี่น้องครับทีนี้นะครับเมื่อนี้บอกเร็วจังหน่อยนึงพี่น้องจังถามว่าขอเบิ้งตัวจริงอยู่หนาคอก
ครับ ครับ ได้ครับ
เอ่องัวอยู่หนาคอกนี่งามก็ในคลิปเพราะว่าในคลิปผมบ่ได้แต่งภาพแล้วก็สีโทรศัพท์ผมก็บ่ได้เฮ็ดสีงามมันจะขี้ลายก็ตัวจริงหลายนะครับพี่น้องแล้วก็งัวอยู่นี่ตัวจริงมันใหญ่กว่าในกล้องเพราะว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดผมเอาขึ้นระดับเอิกมันเลยเห็นคืองัวตัวหน่อยจริงๆอ่าหันห้าอยากเห็นงัวงามเพราะต้องทายต่ำๆนะครับที่นี่ผมผมปวดเอวพี่น้องก็เลยเป็นงัวตัวหน่อย <laughs> บ่อยฟังก่อนบ่ได้แก่ตัวเด้
ครับ
อ้าววันนี้เบิ่งตัวต่อไปครับเป็นนี่เป็นแม่สาวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวนี้ครับงัวตัวนี้ไอ้
ตัวนี้ลูกดวงตะวันครับ
เป็นลูกสาวดวงตะวันเนาะ
ครับ
อายุครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ประมาณสิบสามสิบสี่เดือนเท่ากันครับ
ประมาณสิบสามสิบสี่เดือนเนาะแต่ว่าตัวนี้ใบหูดีก็ทุกตัวเนาะ
ครับ แม่นครับ
นั่นปะครับใบหูดี
แม่นครับใบสวยครับตัวนี้
ใบสวย
ใบใหญ่เปิดกว้างสวยครับ
เนาะนะครับเป็นเป็นลักษณะเป็นงวงงามอนาคตเป็นงวงงามพี่น้องครับตัวนี้คลิปหูดำแข้งขาดำพี่น้องตัวนี้ออกโบดพร้อมเลยครับเอาสาวหน่อยสิราคาได้ครับลูกดวงตะวันนี่ครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทแสดงว่าหาหน้าง่วงงามก็มีราคา
ครับ แม่นครับ
หาทางง่วงธรรมดาก็ว่าอันสี่ก็คือหลักหมื่นนั่นว่า
แม่นครับ แม่นครับ หลักหมื่น
อันนี้ก็สองหมื่นอันนี้ก็สามหมื่นนี่สิ
ตามตามความสวยครับ
ตามความสวยพี่น้องครับตัวนี้แสดงว่าอาหาหน้าตัวงามจริงคนกับน้ำสือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอ้ามานี่มันตัวสุดท้ายว่าตัวนี้
ตัวสุดท้ายครับสาวอำมาราใกล้ที่ฮอดรอบใกล้สิผ่านรอบแล้วล่ะครับนี่
ตัว อัมมาลาอานาว่าอัมคานี่มันจะอยู่กับเขาเนาะเอาอัมมาลามานี่บายบายเนาะ
<laughs> ครับ อืมครับ
ยกมือขึ้นบายบายวันนี้พี่น้องครับตัวนี้เพิ่นบอกว่าผสมให้แล้วผสมท้องแท้หาจี
แม่นครับ
ให้มันไอผสมตัวเดียวกันกับซูเปอร์เคนยาไอได้ขายแล้วที่ตัวนี้ ไอ้ผสมพิษโตซื้อโอ้ยบ่เล่นเจ้าของเก่าเพิ่นบ่
เออ ผสมหูยาวนี่มิตรแพงๆนะครับหลอดละ สองพัน ครับอันนี้ก็สม สองพัน ครับ
อันอันนายกสมาคมเบิ่งอยู่เพิ่นสิมาส่งหมูหันว่าไปวางงูเพิ่นอีกละเว้ยบ่เล่นบ่เล่นอ้าวตัวนี้นะผู้นำครับเป็นแม่สาวเพิ่งลูกที่สองครับตัวนี้
ได้ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับตัวที่สองครับ
ลูกตัวหนึ่งตัวที่สองไปเนาะ
ครับ
งัวตัวนี้มันเด่นแห่งงัวตัวนี้
ตัวนี้ก็คือหนึ่งกับ อ่าลูกเรียนหูยิกดีแล้วก็มีดังสันดังครับแล้วก็โค้งสร้างใหญ่ครับ
เนาะก็คือว่าไงมีสันดังโค้งสางไงเนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องครับลูกที่สองเนี่ยความสูงครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยหกสิบอยู่ครับร้อยหกสิบบวกครับ
ร้อยหกสิบบวกเนาะตัวนี้คือว่าเป็นงัวที่ใส่ไงร้อยหกสิบบวกนะครับตัวนี้ครับหลักกับผสมท้องแท้ไว้
ครับ
ถ้าในพานรอบ
อีกสามมือครับ
อีกสามมือพานรอบได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ผมผสมไว้ให้ สองพัน บาทเป็นครับน้ำเชื่อตัวนี้ผสมไปนะครับเจ้าทองแท้ ห้าจี เอามือนี่ราคาเนาะอามาล่าครับราคามือนี่
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะ
ครับ
สาธุเรื่องนี้ขอให้ได้ขายครับที่นี่
ครับ
หมดไปให้มือนี่
หมดแล้วครับ
เอาไปที่นี่ ฟาร์มที่แถวมือนี่ครับ
ฟาร์มอยู่ที่ บ้านนนเมืองตำบลนนคาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับทางเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ทาง เฟซบุ๊ก ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
เอาสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ